สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานา ตอนนี้บานายืนอยู่ที่เอ่อหน้าวัด สุทัศน์เด้อ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าวัดสุทัศน์ เนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนั้นเนาะแล้วก็ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่เอ่อ เสาชิงช้าเนาะนี่ พี่น้องบรรยากาศแถวนี้ก็สวยงามเลยเนาะไปพี่น้องไป น่าจะพ้นขามไปทางฝั่งนู้นขามเนาะ ว้าวพี่น้องตอนนี้เขาทางฝั่งตรงขามนี่เป็นเอ่อ วัดสุทัศน์นั่นเนาะ แล้วก็ ทาง นี้ก็เป็นเอ่อ จังไดพี่น้องเสาชิงช้านะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่เสาชิงช้าเนาะ แบบวันหน้าคือมาครั้งแรกนะเนาะสวยงามแห้งเลยเนาะ ว้าว ยามค่ำคืนอ่าวัดสุทัศน์ก็สิเริ่มเปิดไฟ เป็นสีทองอารามแบบสีนั่นเนาะ ซึ่งพระยากมากก็สามารถนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มาลงสามยอดแล้วก็สามารถย่างมาได้นะเนาะ ก็มาเที่ยวได้ทั้งวัดสุทัศน์แล้วก็ อ่าเสาชิงช้าเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศอ่า ตามแถวนี่เนาะเขาจะเอิ้นว่าหยังเนาะพี่น้อง เออ ขอโทษด้วยเนาะอาจจะว่าบ่ชัดเนาะเพราะว่าหน้าใส่แมสเนาะว่าหน้าก็ยัง บ่อ่าบ่อยากบ่ค่อยให้ดีได้เนาะก็เลยแบบ พาทุกคนมาชมบรรยากาศแถวนี้เนาะ ยาม ตอนเย็นๆตอนนี้ก็ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เนาะ บรรยากาศเสาชิงช้าแบบอื้อหือแบบ คนก็เริ่มคึกคืนใช่ไหมเนาะแบบมายางลิ้น แบบ สุดยอดเลยเนาะ นี่น้องตอนนี้เราอยู่กับไอโบ
สวัสดีครับสบายดี เอฟ ซี เบาหน้านะฮะเบาหน้าหน้าว่ะเดินหน้าหน้าไปเนาะ
หน้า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 เปลี่ยนช่องเลยเป็นช่อง
นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเบาหน้าหน้ากับเบาบกก็ถือว่ามีโอกาสดีทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะได้เข้ามานะฮะในกรุงเทพนะถือว่าย่านนี้นะเป็นย่านที่เก่าแก่นะท่านผู้ชมนะนอกจากมารับชมบรรยากาศย่านแรกๆแล้วของนะฮะเสาชิงช้า
เสาชิงช้าอ่า
เขายังสามารถเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะฮะวัด
วัดสุทัศน์
ที่เก่าแก่นะฮะวัดสุทัศน์วราราม
เออ โอ้บรรยากาศ
นะฮะ ถามมามาย่ามแรกนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าอีกอย่างนะฮะย่ามแรกก็จะได้บรรยากาศอีก feel feel นึงนะฮะเพราะว่าแดดบ่ฮ้อนถ้ามาย่ามมื้อเว้นก็ถือว่าบรรยากาศแดดจะฮ้อนนะ feel ของแต่ละคนอาจจะบ่ต่างกันนะฮะบางคนก็มัก feel ย่ามมื้อเช้าย่ามมื้อเที่ยงย่ามใกล้ๆพบค่ำย่ามกลางคืนก็สิต่างกันนะ
เออ
โอ้ <laughs>
สวยงามแห่งเลยขนาดวัดสุทัศน์นี่เป็นแบบว่าก็คือนี่เพิ่นเปิดไฟแบบสวยงามแห่งเลยเนาะพี่น้อง
ก็ก็เป็นไง
เนี่ย มาครั้งแรกอะสุดสุดยอดเลยเนาะ เขาเอิ้นแถวใดโบแถวนี้ถนนแถวนี้เขาเอิ้นแถวไหน
ถนนทางนี้บอกเอ้ไอ้ก็บ่ค่อยฮู้นะบ่ว่าบ่เคยบ่เคยได้เข้ามาอาจจะเป็นถนนสิริพงษ์นะบ่แน่ใจ
เออ แต่ว่า เออ
ถนนสิริพงษ์นะครับออกไปก็จะเป็นถนนเอ่อราชดำเนิน
เออทางนี้มันถ้าได้แบบว่าอนุสาวรีย์มาจากมาเทนี่ใกล้อยู่บ่
ฮะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะผมเป็นผมเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไสสมรภูมินะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตรงถนนอ่า
เออ
ถนนราชดำเนิน นะราชดำเนินกลางกับบ่แน่ใจเด้ตรงสนามหลวงเนี่ยเนี่ยมาทางเนี่ย
มันคนละอย่างครับบ่ เออ
ตรงนี้ ออกไปตรงไปเลยก็จะเป็นอนุสาวรีย์แล้วก็จะเป็นสนามหลวง
อ๋อ เขายามไปใกล้บ่ตอนนี้
ก็ถือว่า
บ่เคยเลย
ก็ใกล้เติบแต่ว่าบ่ถึงกับใกล้นักนะ
เออ
บ่ถึงกับใกล้นักนะออกไปก็จะเป็นถนนข้าวสารก็จะอยู่ตรงนั้นเลยเด้
เอ้ยบ่เคยไปถึงนึกสารจะเกิดอยากไปได้จักมื้อ
มีถนนข้าวสารก็ตรงนั้นแล้วก็จะเป็น เอ่อ สนามหลวงเลยเด้
แค่นั้นก็เป็นอีกบ่อนท่องเที่ยวหนึ่งที่นิยมเนาะ
ถูกต้อง
ก็พี่น้องเมืองนี่แค่ก็คือนี่แบบ ดอกแบบคล้ายๆกับซีแบบอารามนะสีทองอารามเลยเนาะประเทศเนาะเสาชิงช้านี่ก็เป็นอ่าเป็นสถานที่หนึ่งที่เก่าแก่นะพี่น้องที่ว่ามันน่าเห็นข้อมูลมันน่าเป็นแบบว่า ถ้าว่าพี่เขาตัวกับไฟเนาะเป็นแบบว่าเพิ่นแบบว่าเป็นตามสมัยก่อนนี่นะเพิ่นสิแบบว่าให้คนมาโหนนะพี่น้องโหนเพื่อเอาเงินนะแบบภาพเก่าๆเดี๋ยวมันน่าจะขึ้นภาพให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าแบบคล้ายๆกับมาโหนบ่ได้โหนแล้วก็โหนเอาโหนเอาเงินนะพี่น้องโหนไปโหนมาเป็นตาย้านนะพี่น้องเนาะอันนี้คือบ่น่าแบบเบิ่งอะนะเบิ่งเบิ่งแต่เฮิงเลยแหละ เป็นแบบว่าเพิ่นใส่ในศาสนาพราหมณ์เวลาคนสิมาเต็มเลยแถวนี้เนาะมาเบิ่งคนโหนไปโหนมากเลยเสาชิงช้าเนาะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังยืนยงคงกระพันอยู่มาโอ้โห หลายร้อยปีเนาะคิดว่าเสาชิงช้านี่เนาะ เดี๋ยวอยู่มาหลายร้อยปีเออ
สักร้อยปีขึ้นไปนะ
ที่พนาเห็นตอนนั้นแบบโอ้โหเป็นร้อยปีนะที่เป็นมีมีคลิปคลิปวิดีโอหาตัวไปหาเบิ่งได้นะเนาะเขาไปในอ่า Google หรือ YouTube ก็ได้เนาะแบบมีแบบเพิ่นโหนแบบโหนชิงช้านะโหนไปโหนมาแต่เป็นพิธีกรรมต่างๆนะที่ว่าพิธีกรรมเกี่ยวกับแบบว่าอ่าผ้ามีอย่างไรสักอย่างอะไรเนาะเขาบอกว่าหน้าบ่พริกขอตัวกับไผ่เด้อเด้อ นี่พี่น้องอันนี้เพิ่นสิปลูกดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อบรรยากาศเขาก็เลยเด้อ โอ้ ตอนแรกเท่านี้แบบอากาศดีแห้งเนาะพี่น้องว้านี่ก็เป็น วัดสุทัศน์เนาะก็ เป็นอีกวัดหนึ่งนะที่มีตำนานเก่าแก่เนาะ อ่ายังนะเพิ่นบ่เคยบอกว่ายังนะ
เปรต
เป็ดยังว่าวัดสะเกตนะ ที่เรียกวัดสะเกตเป็ดวัดสุทัศน์นะนะมันมีคำคองจ้องของเพิ่นนะ อันนี้แบบเป็นโบราณโบราณที่เราเคยได้ยินมาเนาะแม่เนาะก็ดังอยู่ดังข้ามไปถึงประเทศลาวพุ่นได้นี่วัดนี้ มันน่าก็ดีใจแห้งที่ได้มาครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ก็คือสิบ่แม่นครั้งแรกก็คือสิเคยสิเคยมาอีกแหละบัดนี้มาเป็นแล้วเนาะพี่น้อง นี่บรรยากาศก็โอ้สวยงามแห้งอะไรพี่น้องเนาะ ย่านนี้ก็เป็นตึกแบบทางนั้นก็เป็นตึกออกสีแบบ อ่าแบบเขาเบิ่งแล้วรู้สึกว่าคลาสสิกนะนิดนึงนะเนาะ อันนี้ก็เป็นเอ่อเขาเรียกยังไงบ่ทางไหน
ที่ว่าการ
<coughs> ที่ว่าการมหานครบ่
ที่ว่าการกรุงเทพมหานครหรือว่าศาลาว่าการ
อ๋อที่ว่าการกรุงเทพเนาะ คนหลายแห้งเลยเนาะแบบเพิ่นบอก เปิดให้คนเขาไปหลินออกกำลังกายอย่างไรนะ
น่าจะเป็นลานกิจกรรมนะลานกิจกรรมสำหรับการ
เอ่อ
อ่า ออกกำลังกายนะยามมื้อแลงนะถ้ามื้อแลงนะเป็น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 ลานเพื่อสุขภาพ
เอ่อเล่นกีฬาต่างๆเนาะ แต่แค่นี้ก็ถนนหลายเส้นแห้งเลยพี่น้องมาหน้าก็เลยบ่ฮู้ว่าเส้นใดเป็นเส้นใดไปทางใดมีแต่อ่านป้ายอ่ะทางนี้ก็อีกถนนนึงนี่ อ่ายัง ปะลุงเมืองบ่
ถนนบำรุงเมืองนะฮะ
บำรุงเมืองอ่ะ แต่ทางนั้นก็เป็นถนนเอกถนนเอก สิริพงษ์บ่
ถนนสิริพงษ์ <laughs> สิริพงษ์
อ่า ว่าถนนแต่ละถนนบัดทางนี้ไปทางนี้อีกจากถนนนี้ยังทางนี้ทางไหนเป็นถนน
ตอนนี้จะไปทะลุกับถนนราชดำเนิน
รถมีทาบานามานี่งงเลยทีเดียวเลยแหละ ยางไปยางมานี่แบบงงเลย ก็บรรยากาศที่ประมาณนั้นน้องก็สวยงามแม่งเลยเนาะเสาชิงช้าก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะ อ่าบรรยากาศ คืออยู่ในเกาะเลยนะ อยู่ในเกาะกลางเลยเนาะ อยู่ในเกาะกลางด้วยที่แบบว่ารถ ล้อมรอบเลยเนาะอยู่ในเกาะกลางเนาะเนาะก็คือมาเบิ่งมาส้มนี่มาให้เบิ่งแบบผู้ใดยังบ่ทันได้เคยมาบ่ ผู้ใดแบบว่า บ่เคยมาผู้ใดบ่เคยแบบ เอ่อ สิ่งเหล่านี้นะ บ่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้เนาะก็อยากให้เห็นนะอยากให้เบิ่งอ่าผู้ใดบ่ได้เคยเห็นแล้วก็ขอโทษขออภัยนำเนาะก็บ่ว่ากันเนาะเฮาอยากมาให้เบิ่งคนสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้เบิ่ง สำหรับคนที่ยังบ่ทันได้เห็นเนาะก็มาเบิ่งเทศมันก็มีความสวยงามบ่คือกันอยู่แล้วเนาะก็มีความแบบว่า สวยงามความอ่าแตกต่างคนละแบบกันอยู่แล้วเนาะมันเปรียบเทียบกันบ่ได้อยู่แล้วเนาะความสวยงามเนาะ
ท่านตอนนี้บ่าวเองก็ยืนอยู่บนเกาะกลางนะทุกท่าน
สุดยอด
ค่ะก็พี่น้องก็ถือว่าเป็นจุดจุดที่สามารถมองเห็นวิวได้สามร้อยหกสิบองศานะฮะรอบๆทางเสาชิงช้าเนาะครับบ่าวเองก็ถือว่า
สุดยอดแห้งเลยเนาะ ไม่ใช่เลย
นะ ถ้าเราเดินแต่เราจะบอกไปทางถนนราชดำเนินเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เออ โอเคเนาะตอนนี้ก็วันหน้าก็ยังยืนอยู่ไกลโบคือเก่าเนาะเนาะก็ คลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะเนาะก็มามาส้มเนาะมาไกลโบเนาะมาส้มบรรยากาศเนาะเนาะ
เป็นยังไงพี่น้องมักบอคลิปเบาหน้านำเสนอฝากทุกท่านนะฮะเป็นภาพบรรยากาศยามแรงๆนะฮะ ก็ถือว่าหลายๆคนก็อาจจะบ่เคยมาหลายๆคนอาจจะเคยมาเนาะพี่น้องเนาะท่านใดทีมมักก็ลืมให้กำลังใจเบาหน้าน้ำแดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะในการให้คลิปต่อๆไปนะครับคลิปหรือว่าความอลังการอาจจะบ่ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าบ่เก่งในเรื่องเล่าในการตัดต่อในการสร้างภาพเนี่ยแต่ว่าเฮ็ดโดยใจเฮ็ดด้วยเสาะแสวงหาความสุขเพียงเล็กน้อยในการเดินทางเสาะแสวงหาสิ่งที่น่าตื่นตาและค้นหาสิ่งที่เคยเห็นในทีวีในโทรทัศน์มื้อนี้ได้มาสัมผัสตัวจริงได้มายืนจุดๆนี้จึงกล้าเว้าได้
เออครับสุดยอดแห้งเลยเนาะจังซี่ที่เฮาบ่เคยเห็นตอนเฮายังน้อยๆเฮาได้มาเห็นเฮาเห็นแต่ในโทรทัศน์ในทีวีเนาะแล้ววันนี้เฮามาเอ่อประสบพบเจอด้วยตัวเองก็ถือว่าแต่ละอย่างก็อลังการเนาะยิ่งงามกว่าในทีวีเนาะเนาะ
ก็ว่าน่าเชื่อได้ว่าเขาสิได้มาพอเด้
เออ แม่นแม่นสุดยอดแห้งเลยเนาะโอเคเนาะสำหรับผู้ใดมักคลิปบ่น่าก็สามารถกด Subscribe กดติดตามเลขใจช่องหน้าหน้าแล้วก็ผู้ใดอ่าอยากไปเบิ่งไอโบก็ อ่าไปที่ช่องอ่าบาโบโซล่าได้เนาะแม่เนาะเสียแค่เล่าเนาะได้เนาะแม่เนาะก็มีแต่คลิปดีๆทั้งนั้นเลยแม่เนาะ
เสียงแค่ล่าพี่น้อง
โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีเขากล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีคร
สวัสดีคัร
บบ๊ายบัาย
บบ๊ายบาย